หลายคนบอกว่า bitcoin ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ถ้าไม่มีวงการเทรด ไม่มี altcoin นะฮะไม่มี exchange ต่างๆ นานา ไม่มี derivative ไม่มีบ่อนทั้งหลายให้เราเล่นกัน ถูกต้องนะฮะมันไม่สามารถเจริญเติบโตมาถึงตรงนี้ได้ ถ้าไม่มีเครื่องมือเหล่านั้น แต่เหมือนกับการเจริญเติบโตทั่วไป บางทีเครื่องมือมันก็เป็นเหมือนเรือนะฮะเมื่อเราเดินทางมาถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องขนเรือขึ้นไปด้วย มันก็ถึงเวลาที่จะสละเรือแล้วนะครับ bitcoin ถูกออกแบบมาให้เป็นเงินที่คุณไม่สามารถเสกขึ้นมาได้ ต้นทุนในการผลิต bitcoin มากมายมหาศาลและไม่สามารถที่จะโกงได้ คุณมีเงินมากมายขนาดไหนก็ตามคุณไม่สามารถที่จะเอาเงินนั้นเสกให้มี bitcoin เพิ่มขึ้นมาได้ คุณต้องลงทุน คุณต้องสร้าง productivity คุณต้องทำงาน มันถึงจะสามารถมี bitcoin เกิดขึ้นได้นะคุณต้องจ่ายค่าไฟฟ้า คุณต้องผลิตไฟฟ้านะไม่งั้นคุณไม่สามารถผลิต bitcoin ได้ คุณต้องลงทุนในโรงงานผลิตเครื่องขุดนะฮะคุณต้องลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆนานาเพื่อผลิต bitcoin bitcoin คือเงินที่ไม่สามารถโกงและผลิตขึ้นมาจากอากาศได้ มันเป็นสาเหตุอันหนึ่งแหละที่ผมเลยพูดย้ำมาตลอดเป็นเวลานานนะฮะว่า bitcoin คริปโตมันต่างกัน และเนี่ยแหละคือจุดที่มันต่างกัน ง่ายๆเลยนะฮะคริปโตสร้างง่าย ถ้าเราเปรียบเทียบด้วยคำใน Bitcoin Standard Bitcoin คือเงินสร้างยาก hard money คริปโตคือ easy money หรือเงินสร้างง่าย สร้างด้วยโค้ดแซมพูดเอง 5 นาที Internet Connection สามารถสร้างกล่องขึ้นมาได้ แล้วคุณก็เอากล่องไปปล่อยให้คน แล้วพอคนถือกล่องปุ๊บคุณก็เอาอีก <coughs> โทเค็นหนึ่งที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรไปแจกให้เขา แล้วคิดว่าเขามียิวนี่คือความแตกต่างแล้วกันนะ ถ้าใครถามว่า bitcoin คริปโตแตกต่างตรงไหนเนี่ยนะฮะ นี่คือคริปโต ทั้งหมดนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับ fundamental ของ bitcoin bitcoin ยังสร้างยากเหมือนเดิมนะ ทุกวันนี้คนบอกว่า bitcoin ไม่มีค่า ผมก็จะบอกว่าไปซื้อมาสิ หมายถึงว่าไปหามาหน่อยดิ ที่บอกว่าไม่มีค่าคิดว่ามีค่าเท่าไหร่อ่ะวอร์เรนบัฟเฟตบอก 25 เหรียญ ไหนเอา 25 เหรียญไปหา bitcoin ไหมผมหน่อย มันหาไม่ได้ เพราะไม่มีใครจะขายให้นะฮะ ในที่สุดอาจจะมีแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> แต่ว่าต้นทุนในการสร้างมันโกงไม่ได้ คุณไม่สามารถเอาเงินมาโกงต้นทุนในการสร้างตรงนี้ได้นะฮะทำไมซาโตชิถึงสร้างระบบแบบนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่ความอวดเก่ง ไม่ใช่ความอวดดี เหมือนกับ hedge fund manager เหมือนกับ quant trader ผมเป็นเทรดเดอร์มานาน ผมเจอ quant trader มาเยอะ แล้วผมรู้เลยว่า quant 99%ตายเพราะความยโสโอหังของตัวเอง เพราะวิชาเขาดูเหมือนเป็น arcane art มันเหมือนเป็นวิชาที่ลึกลับซับซ้อนเข้าใจได้ยาก high level math เต็มไปหมด แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะลืม fundamental คร่าวๆเลยว่า มูลค่าคืออะไร นะฮะเราไม่สามารถใช้ ศาสตร์อันลึกลับมาทำการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อสร้างมูลค่าขึ้นมาจากอากาศธาตุได้แล้วหวังว่ามันจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนมันอยู่ได้นานเท่าที่คุณจะสามารถหลอกคนที่จ่ายเงินให้คุณได้แล้วเงินนั้นมันต้องมาจากสักที่หนึ่งอยู่ดี นะครับ ซาโตชิสร้าง bitcoin ขึ้นมาบนพื้นฐานของความถ่อมตน ถ่อมในแง่ไหนถ่อมในแง่ที่ว่าซาโตชิตระหนักได้ว่าทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหา ของเงินของมนุษยชาติได้ คือต้องเอาเงินออกจากมือของมนุษย์ นะมันจะต้องไม่อยู่ในมือของใครเลยแม้แต่คนเดียว เอามาอยู่ในมือของซาโตชิก็ไม่ได้เอาไปอยู่ในมือของคนดีก็ไม่ได้เอาไปอยู่ในมือของรัฐบาลก็ไม่ได้ไปอยู่ในมือของศาสดาศาสนาไหนที่ทุกคนเลื่อมใสก็ไม่ได้เพราะว่ามนุษย์ ขี้เหม็นเพราะว่ามนุษย์ยังไงก็ตกเป็นทาสของความโลภความหลงความกลัวแล้วมนุษย์ยังไงก็หาทางที่จะทำร้ายกันเองได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะสามารถมีเงินที่มันมั่นคงแข็งแกร่งได้ในโลกดิจิทัลเราจะต้องมีเงินดิจิทัลที่การควบคุม ค่าใช้จ่ายในการผลิตอัตราการผลิตการกระจายตัวและการใช้งานของมันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์คนใดคนหนึ่งแม้แต่คนเดียวเราเอาเงินออกจากเงื้อมือของมนุษย์ให้มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ซึ่งแน่นอนว่าพวกคนที่หากินทำกำไรจากความสามารถในการควบคุม supply ของเงินเช่นธุรกิจธนาคารโดยเฉพาะยิ่งธนาคารกลางและแบงก์ชาติทั้งหลาย จะต้องมองว่ามันเป็นศัตรูแต่มันคือธรรมชาติถ้าเราอยากที่จะออกพ้นจากวังวนของความเชื่อใจการหลอกลวงการหักหลังและการแทงข้างหลังแบบนี้ทางเดียวก็คือ เราต้องเอามนุษย์ออกไป นะฮะแน่นอนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อราคา bitcoin นะครับผมให้สัมภาษณ์ไปหลายช่องเลยนะฮะราคา bitcoin ร่วงลงมาและยังมีโอกาสที่จะร่วงได้อีกนะครับในตอนนี้ราคาวิ่งอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 เหรียญสหรัฐ อย่างที่ผมบอกคือมันน่าจะมี liquidation ตามมาอีกเยอะพอสมควรนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิด liquidation เกิดความจำเป็นที่จะต้องใช้หนี้ความจำเป็นที่ต้องตอบโจทย์ตอบสนองโจทย์ทางด้านสภาพคล่องเนี่ยนะฮะผู้คนที่มี asset ก็จำเป็นที่จะต้องขาย asset ต่างๆเหล่านั้นเพื่อไปเสริมสภาพคล่องคนที่ถือ Bitcoin ก็ต้องขาย Bitcoin คนที่ถือ Ethereum ก็ต้องขาย Ethereum เหรียญหลักๆก็จะมีราคาลดลงได้อีกนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูแหละว่ากระแสกำลังในการซื้อหรือว่าการล้าง short หรือว่าการเรียกว่าขายสินทรัพย์เพื่อ service debt และ liquidity เนี่ยอันไหนจะรุนแรงกว่ากันนะฮะเราอาจจะได้เห็น Bitcoin ลงไปต่ำหมื่น 8,500 9,000 10,000 12,000 แถวนั้นเป็น target ที่เป็นไปได้ทั้งสิ้นหรืออาจจะเห็นจุดต่ำสุดเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะครับทั้งหมดนี้เป็นไปได้ทั้งคู่นะเราอาจจะได้เห็นว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดแล้วเรา sideway ยาวไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ถ้าจำได้จากคราวที่แล้วที่ผมพูดถึง cycle ราคา bitcoin เนี่ยหลังจากที่มันมี cycle ขึ้นลงแบบนี้นะฮะพอเจอจุดต่ำสุดแล้วเนี่ยมันก็มักจะซบเซาและเงียบเหงาไปอีกประมาณ2ปี นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของ Bitcoin Winter นะครับ Bitcoin Winter ที่แท้จริงกำลังจะมาช่วงระยะเวลาที่ไม่มีใครใส่ใจไม่มีใครสนใจราคาอาจจะค่อยๆขึ้นอย่างช้าๆโดยที่อยู่ภายใต้เรดาร์ของผู้คนไม่ได้เป็นข่าวตามที่ต่างๆนะฮะไม่ได้มีการจัดงานเอ็กซ์โปตามที่ต่างๆตลอดเวลา เราจะเข้าสู่ cycle นั้นนะครับถ้าเป็นไปตาม cycle เดิมก็น่าจะเงียบๆอีกประมาณสัก 2 ปีปี 2 ปีนะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็เรียกว่าหาความรู้เพิ่มเติมนะequip ตัวเองเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะอยู่กันต่อไปในโลก ที่กำลังถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของระบบ fiat แบบนี้ นะครับ ผมคิดว่า ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้นะถ้ามอง เมื่อกี้ตอบประเด็นที่1ไปนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นประเด็นที่2ผมคิดว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นผลดีต่อ bitcoin ในระยะยาวนะครับ นะโอเคมันขึ้นไป 60,000 เหรียญแต่ว่าการขึ้นครั้งนี้แปลกมากฮะมันเป็นการขึ้นที่เล็กที่สุดของประวัติศาสตร์ของ bitcoin และเป็นการขึ้นที่ในฐานะของ Bitcoiner เนี่ย ผมเห็น scam project เยอะแยะเต็มไปหมดเลย 2017-2018 เป็นช่วงระยะเวลาของ ICO นะฮะ White Paper นะระดมทุน โปรเจกต์เหล่านั้นยังไม่ตายเลยส่วนใหญ่นะฮะนักลงทุนหรือว่า founder ของโปรเจกต์เหล่านั้นก็ยังไม่ได้อยู่ในคุก แล้วก็ออกมาระดมทุนกับโปรเจกต์ใหม่ๆเต็มไปหมดนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามผมยังรู้สึกว่าตลาดมันยังไม่พร้อมที่จะโต แล้วมันก็ไม่โตจริงๆนะฮะมันขึ้นไปถึงแค่ประมาณ 60,000 69,000 แล้วมันก็ร่วงลงมาซึ่งถือเป็นการขึ้นครั้งที่เล็กที่สุดในประวัติของ Bitcoin ผมมองว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้ว่าการขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ย มันตาม 4 year cycle แต่ว่าถ้าตาม technical analysis Elliott Wave ที่เราดูกันมาตลอดเนี่ยนะฮะมันเป็นอย่างที่ว่าเลย 4 5 5 เล็กๆแล้วเนี่ยคือลง 1 2 ครั้งใหญ่จริงๆเป็น 1 2 ตัวใหญ่ตัวแรกที่เราจะได้เจอกัน นะครับ ซึ่งไม่ต้องลุ้นหรอกว่ามันจะถึงไหนเพราะว่าถ้ามันจะลง 1 2 ใหญ่จริงๆอย่างน้อย 15,000 มัน 15,000 แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องลุ้นแล้วมันมาถึงตรงนี้แล้วเหลือ target เดียวเนี่ยคือเป็น 1 2 ครั้งใหญ่ละ 3 ครั้งต่อไปเนี่ยแหละนะครับที่น่าสนใจน่าสนใจแต่มันจะไปตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องสลัดเรือที่พามันมาสู่ตรงนี้ก่อนหลายคนบอกว่า Bitcoin ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ถ้าไม่มีวงการเทรด ไม่มี altcoin นะฮะไม่มี exchange ต่างๆนานาไม่มี derivative ไม่มีบ่อนทั้งหลายให้เราเล่นกัน ถูกต้องนะฮะมันไม่สามารถเจริญเติบโตมาถึงตรงนี้ได้ถ้าไม่มีเครื่องมือเหล่านั้น แต่เหมือนกับการเจริญเติบโตทั่วไปบางทีเครื่องมือมันก็เป็นเหมือนเรือนะฮะเมื่อเราเดินทางมาถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วคุณไม่จำเป็นต้องขนเรือขึ้นไปด้วยมันก็ถึงเวลาที่จะสละเรือแล้วนะครับ Community เริ่มเกิด divide มากขึ้นเรื่อยๆนะความชัดเจนระหว่าง Bitcoin กับ Altcoin Bitcoin กับ Shitcoin แสดงให้เห็นตัวมากขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆ Bitcoin คือเงินคือเครื่องมือในการเก็บออมนะคือสิ่งที่ใช้ในการสร้างอธิปไตยทางการเงินให้กับตัวเองสำหรับผู้คนที่อยู่ในประเทศที่มี Hyperinflation สำหรับผู้คนที่อยู่ในประเทศที่มีสงครามหรือมีรัฐบาลทรราชเขาเห็นแล้วว่า Bitcoin คือสิ่งที่ให้อิสรภาพกับเขาได้ไม่ว่าราคามันจะแกว่งขนาดไหนก็ตามมันแกว่งน้อยกว่าสกุลเงินประจำชาติเขา ผมว่าตรงนี้นะฮะจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญของพัฒนาการขั้นต่อไปของ bitcoin มันจะค่อยๆเจริญเติบโตช้าๆใน ร่างใหม่ ร่างที่มันจะค่อยๆ ผลักตัวเองให้ออกห่างจากตลาดของการเก็งกำไร การแลกเปลี่ยนซื้อขายนะการ พนันออกไปไกลมากขึ้น ตลาดคริปโตคงไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าเราคงเห็นการแยกตัวกันได้ชัดเจนขึ้น ตลาดคริปโตก็จะมี regulation ที่เข้มงวดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะฮะ ตลาดคริปโตที่เกิดขึ้นใหม่ก็น่าจะปลอดภัยขึ้น แต่ว่าก็อาจจะมีของเล่นน้อยลงนะฮะ แล้วในที่สุดมันก็จะเหมือนกับอินเทอร์เน็ต bubble มันก็จะเหมือนกับ bubble ของธุรกิจต่างๆ นานา ก็คือว่าสิ่งที่พยายามหาหนทางหลายอย่าง 95%ก็จะหายไปในที่สุด นะฮะ ผมคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างบึงล้างบางกันสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ในที่สุดทุกครั้งที่ราคามันบูมขึ้นไป เราก็จะเห็น scam เราก็จะเห็นการหลอกลวง เราก็จะเห็นโปรเจกต์ที่ไม่ได้มีมูลค่าจริง ๆ แต่ว่าอาศัยการว่าแบบดาราคนนั้นถือคนนี้ลงทุนคนนั้นต้องตามลงตาม FOMO แล้วก็ซื้อตามขึ้นไปเนี่ยมาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า move นี้เป็น move ที่จำเป็นแล้วกันสำหรับการเจริญเติบโตของ Bitcoin แต่ว่า Bitcoin จะต้องเจ็บหนักพอสมควรมันเจ็บมาแล้วล่ะนะฮะเราก็ต้องใช้เวลาในการ recover ตัวเองนานพอสมควร เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจจริงๆก็ดีนะก็มีเวลาที่จะหาจังหวะซื้อเก็บออมหาความรู้เพิ่มเติมอีกสักพักใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ ค่อยว่ากันนะฮะ